นะใส่ โอ้บ่าวแอมมาเลี้ยงเป็ดเด้อมื้อนี้เด้อ ผู้บ่าวแอมจากโรงงานน้ำตาลที่ นครเพชรมาเลี้ยงเป็ดอาชีพเสริมของเขานะคะ เออเลี้ยงเป็ดเออเป็ดกินดีจังเลย เป็ดมันรู้จักว่าเจ้าของมันได้น่ะ อืม หันหน้ามาเตี้ยเตี้ยคนรอแหม <laughs> เออนั่นละนั่นละหำนั่นละนั่นละนั่นละเออเออ นั่นละ มันมันมันเป็นบ่ค่อยกินเหยื่อน่ะมีตัวเดียวแหละที่มันเป็นน่ะ นั่นละ จับเบิ้ง
จับแยก
จับแยกไว้ไว้ได้
มีมีเหล้าบ่
บ่มีแล้ว
มีอันนั้นซุ่มบ่
บ่ คันบ่เอาไปไว้ในพุ่นก็ก็ปิดอันสังกะสีเขา เป็นตัวผู้สำเร็จหำ พุ่นพุ่นเอาไปพุ่นแล้วก็เอาอันสังดึงกับสังกะสียัดใส่น้ำกันกับไม้น่ะ ดึงสังกะสีมา ล็อกใส่ไม้ไว้เลย เออน่ะ เอาแผ่นหนึ่งไปตั้งหมองพุ่นน่ะหมองมุมพุ่นเด้อยา หมองเออ แอนมันสิออกหูนั่น เอาอันนี้ก็ได้นี่ เอาอันนี้ก็ได้ ตั้งเอาเสียบใส่ไม้หมองหันน่ะมันมีไม้อยู่หัน เข้าไปทางในคอกมันน่ะ เออนั่นล่ะ ยกขึ้นเตะตั้งขึ้นเออจังสัน เอาไปทางในแหม มึงบ่เข้าไปทางในเนาะ ละมันสิหมุนนั่นล่ะนั่นล่ะบ่ออกดอก น่ะมีเป็นตัวเดียวที่มาแม่นมึงว่ามันเจ็บขานั่นบ่ มันกินน่ะมันกินแต่ว่ามันน่ะเป็นย่านเขาอะแหม เบาตัวมันบอกนี่ตัวหนึ่งนี่แต่ว่าตัวนี้กินอยู่นี่ ตัวนี้กินอยู่ดอก มันเป็นจังซี่แหละ
มันเป็นธรรมชาติ
อืม เห็นหน่อยๆก็พากันแล่นว่าซั่น